สามสิ่งนะครับที่คนเรามักจะทำเวลาโกรธนะครับ เวลาที่คุณมีความโกรธนะครับ คุณเลือกจะทำแบบไหนครับ แล้วก็การกระทำตอนที่คุณโกรธเนี่ยมันจะส่งผลต่อชีวิตในหลาย ๆ ด้านครับ เพราะนั้นลองพิจารณาดูนะครับว่าคุณกำลังเลือกทำแบบไหนอยู่นะครับ ข้อที่หนึ่งครับเลือกที่จะเก็บไว้ในใจนะครับ คนแบบนี้มักจะเป็นคนที่ภาพลักษณ์ดูดีนะครับ แล้วก็มีการยึดมั่นกฎเกณฑ์หรือความเชื่อบางอย่างครับ เช่นเราไม่ควรแสดงความโกรธออกมา มันดูไม่ดีนะครับ เราไม่ควรที่จะทะเลาะกับใครนะครับ ซึ่งการที่เราเป็นคนที่เก็บความโกรธไว้เนี่ย ข้อดีของคนแบบนี้ก็คือว่าภาพลักษณ์จะดูดีนะครับ ดูเป็นคนมีวุฒิภาวะ แล้วก็จะไม่ค่อยสูญเสียความสัมพันธ์ระยะยาวนะครับ เพราะว่าเวลาเราทะเลาะกันแล้วก็ไม่ระบายเนี่ยเหมือนจะเป็นเพื่อนกันเพียงแต่ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ดีนะครับ เพราะว่าเราก็โกรธเขาอยู่แต่ว่าในระยะยาวเรายังสามารถคุยกันได้ แต่ไม่สามารถที่จะไว้วางใจต่อกันได้ครับ ข้อเสียครับคนที่เป็นแบบนี้บางครั้งเนี่ยเวลาโกรธใครมาข้างนอกเนี่ยจะไม่แสดงออกมา แล้วก็เก็บความโกรธเนี่ยไประบายกับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือลูกครับ ก็จะส่งผลทำให้มีการทะเลาะกันในบ้านมีความขุ่นมัวในบ้านนะครับ หรือบางคนเนี่ยที่เก็บไว้เลยไม่ระบายแม้แต่ใครแล้วก็ตาม ก็จะเกิดอาการที่แบบว่าเป็นโรคร้ายแรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรค เอ็น ซี ดี ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันนะครับ ถ้าเราไปสังเกตดีๆ มาจากการที่คนคนหนึ่งอ่ะมีความหงุดหงิดใจ มีความไม่พอใจคนรอบข้าง แล้วก็ไม่สามารถระบายออกมา แล้วก็บางครั้งก็จะระบายในรูปของการกิน หรือระบายในรูปของการเสพแอลกอฮอล์หรือเสพยาเสพติดต่างๆครับ เพื่อเป็นการระบายความทุกข์ที่อยู่ในใจครับ เราจึงเห็นคนที่เครียดกับการทำงานบางทีก็ไปลงกับแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับ ข้อที่สองครับคือเลือกที่จะระบายหรือไม่เก็บไว้เลย คือคนประเภทนี้เนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาจะไม่เก็บความโกรธไว้ในใจ สมมติว่ามีใครทำอะไรเขาเขาจะตาต่อตาฟันต่อฟัน บางครั้งทำรุนแรงไปจะเรียกว่าเป็นคนที่ toxic นะครับ ซึ่งบางคนก็จะดูเป็นคนตรงไปตรงมา บางคนจะดูเป็นคนที่นักเลงหรืออะไรก็ตาม แต่หลายๆ ครั้งก็จะกลายเป็นคนที่ toxic คือคล้ายๆกับว่าไม่ยอมใคร มีปัญหานิดหน่อยก็โวยวายนะครับ เป็นฝ่ายที่ไม่ยอมแพ้ใคร ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบนะครับ ข้อดีคนพวกนี้นะครับ ถ้าเราไปสังเกตคนพวกนี้มักจะมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ เพราะว่าได้ระบายความทุกข์ไม่เก็บความทุกข์ไว้ในใจ บางทีก็จะไม่ค่อยเห็นเขาเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนะครับ บางคนก็จะรู้สึกมั่นใจตัวเองก็คืออีโก้เขาเยอะ เพราะว่าเวลามีปัญหากันเขาโวยวายเขาทะเลาะชนะด้วยเสียงดังชนะด้วยอารมณ์ร้อนอะไรต่างๆครับ เพราะว่าหลายคนก็จะเป็นคนที่แบบไม่เอาด้วยไม่สู้ด้วยก็จะหนี แล้วเขาก็จะรู้สึกมั่นใจตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองมาถูกทาง ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือคนพวกนี้จะไม่ค่อยเก็บความแค้นไว้ในใจครับ พอเขาได้ระบาย บางทีเขาก็จะไม่รู้ตัวว่าอ้าวเขาทำอะไรไปหรือทะเลาะกันเหมือนความโกรธเขาออกไปหมดแล้วนะครับ จะต่างกันกับประเภทแรกก็คือว่าบางทีจะดูเหมือนเป็นคนที่แค้นฝังหุ่นเก็บไว้ในใจครับ โกรธนานโกรธห้าปีสิบปีก็ยังไม่ปล่อยวางนะครับ แต่ข้อเสียของคนแบบนี้คือจะสูญเสียความสัมพันธ์ระยะยาวครับ บางครั้งหนึ่งประโยคหนึ่งคำพูดหนึ่งการโวยวายก็จะไปทะเลาะกันจนไม่สามารถต่อติดหรือกลับมาได้นะครับ แต่ว่าถ้าบางคนก็คือรับได้ก็จะกลายเป็นคนที่สนิทใจกันเลย หรือบางทีเราไป toxic ใส่คนนอกแล้วอยู่ดีๆก็เราเคยเห็นที่ว่าเวลาปาดหน้าทะเลาะกันแล้วก็อาจจะโดนถึงขั้นแบบทำร้ายกันจนถึงความตายเลยก็ได้แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเป็นการสร้างศัตรูครับคนพวกนี้จะมีศัตรูเยอะนะครับและศัตรูเนี่ยก็จะคอยมาแว้งกัดในวันที่เพลี่ยงพล้ำในวันที่หมดอำนาจนะครับหรือวันที่ผิดพลาดอะไรบางอย่างแล้วก็จะดูเป็นคนที่สูญเสียภาพลักษณ์แล้วก็ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีวุฒิภาวะหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยสุภาพนะครับหลายคนก็จะไม่ค่อยชื่นชอบนะครับกับความก้าวร้าวความ toxic การระบายเรื่องต่างๆออกไปนะครับข้อที่สามนะครับเลือกที่รับผิดชอบนะครับเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยทำนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้อีโก้ในการดำเนินชีวิตนะครับเพราะอีโก้เนี่ยจะยืนยันความถูกต้องของตัวเองนะครับซึ่งการที่เราจะรับผิดชอบได้เราจะต้องรู้ว่าผลลัพธ์ของการกระทำหรือการที่มีปัญหากับใครก็ตามเนี่ยเราเป็นสาเหตุของเรื่องเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าเราเป็นฝ่ายผิดนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มี mindset เราจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดแต่ถ้าเราเป็นคนที่มี mindset เราจะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติหรือเรื่องปกติข้อดีนะครับของการที่เลือกที่จะรับผิดชอบเนี่ยคือจะทำให้ความโกรธเนี่ยหายจริงๆเลยนะครับเพราะนั้นถ้าเราสังเกตว่าถ้าเมื่อไหร่เราโกรธกับใครอยู่แล้วเราหันกลับมารับผิดชอบแล้วเรารู้แล้วว่าการกระทำต่างๆเนี่ยเรามีส่วนในสมการนะพอเราร่วมรับผิดชอบในส่วนที่เป็นของเราเนี่ยการโกรธที่เรามีต่อเขาก็จะหายทันทีนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเราโกรธคนคนหนึ่งที่ยืมตังเราแล้วก็ไม่คืนนะครับแล้วก็เราลองพิจารณาดูว่าจริงๆแล้วถ้าเรารัดกุมกว่านี้ถ้าเราเซ็นสัญญานี้หรือถ้าเราไม่ให้แต่แรกเราก็จะไม่โดนเชิดเงินไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เรารับผิดชอบในการกระทำหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นความโกรธจะหายไปและจะทำให้เราสงบสุขใจผ่องใสนะครับสุขภาพกายสุขภาพใจก็ดีแล้วก็ไม่ถือโทษแล้วก็เวลาเราเลือกวิธีนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งมีชุด mindset ที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เรื่องต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่วนกลับมาทำร้ายเราได้อีกเลยและก็ข้อเสียหรือข้อจำกัดของวิธีนี้มีไม่กี่ข้อครับก็คือว่าถ้าเราเป็นคนที่รับผิดชอบนะครับโดยที่ไม่มีชุด mindset หรือเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะรู้สึกผิดนะครับและก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่สูญเสียความมั่นใจแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราดีไม่พอเราไม่มีคุณค่าหรืออะไรก็ตามมันเหมือนกับว่าการที่เรารับผิดชอบโดยที่ไม่รู้ว่าเราผิดเหมือนเราเคยเห็นแบบเด็กคนหนึ่งที่ทะเลาะกันแล้วก็พ่อแม่บอกว่าเอ้ยให้คุณรับผิดรับผิดแล้วเราไม่ได้เต็มใจจะรับสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจสูญเสียตัวตนนะครับทำให้ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่กล้าที่จะลงมือทำกลายเป็นผัดวันประกันพรุ่งครับซึ่งการทำแบบนี้มันก็จะร้ายแรงมากกว่าเดิมนะครับอาจจะทำให้กลายเป็นคนที่ไบโพล่าหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่กล้าลงมือทำอะไรเพราะรู้สึกว่าทำอะไรตัวเองก็ผิดทั้งหมดเลยซึ่งมันจะส่งผลทุกด้านต่อชีวิตไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามเพราะนั้นสิ่งสำคัญคือวิธีที่สามจะเป็นวิธีที่ดีสุดแต่คุณจะต้องมีชุด mindset ที่รองรับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้เจ็บปวดกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเราดีลกับคนคนหนึ่งนะครับแล้วคนคนนั้นเนี่ยผัดวันประกันพรุ่งพูดอะไรไม่รักษาสัญญาพูดอะไรไม่รักษาสัญญานะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็โกรธเขานะครับถ้าเกิดเรามานั่งรับผิดชอบกับความไม่รักษาสัญญาเขาเราก็เจ็บปวดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราเข้าใจ mindset ว่ายกตัวอย่าง mindset ที่เราจะต้องมีคือทุกพฤติกรรมล้วนมีประโยชน์เชิงแฝงครับหมายความว่าพฤติกรรมผัดวันประกันพรุ่งหรือรับปากแล้วไม่ทำของเขาเนี่ยเขา กำลังปกป้องอะไรบางอย่าง เช่น ถ้าเกิดเราไปดูจริงๆ เขาอาจจะเคยทำอะไรบางอย่างผิดพลาดครั้งใหญ่ แล้วก็ทำให้เขาไม่กล้าที่จะปฏิเสธคน ไม่กล้าที่จะบอกว่าทำได้หรือไม่ได้ บางทีเขาอาจจะเคยสูญเสียโอกาสต่างๆนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเขารับปากแต่เขาทำไม่ได้เขาก็จะหนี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  เพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะยอมรับความผิดตรงนี้ แล้วก็กลัวว่าจะโดนตำหนิโดนว่าหรืออะไรก็ตามครับ เพราะนั้นถ้าเราเข้าใจว่าเขากำลังหนีหรือปกป้องอะไรบางอย่าง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะต้องรู้ว่าคนคนนี้เวลาเขาทำอะไรเขาก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะนั้นถ้าเราเข้าใจเราโดนเขาผัดวันไปครั้งแรก เราก็จะไม่อนุญาตให้เขาผัดวันอีกเลย ก็คือเราอาจจะเลือกคนทำคนใหม่ เราอาจจะหาทำเอง หรืออาจจะใช้วิธีอื่นในการทำ ซึ่งเราก็จะไม่ได้โดนการหลอกลวงหรือการผัดวันอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้เราสงบสุขยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากเข้าใจเรื่อง mindset อยากทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีความรับผิดชอบกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทำให้ตัวเองออกจากอารมณ์เชิงลบต่างๆครับ ผมสอนไว้ในคอร์ส Self Coaching นะครับ ซึ่ง Self Coaching เป็นคอร์สเกี่ยวกับการโค้ชตัวเองนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยรับผิดชอบตัวเองได้ดีขึ้น แล้วก็ปรับปรุง mindset นะครับ แล้วก็สามารถควบคุมอารมณ์นะครับ แล้วก็เลือกที่จะควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตได้ดีนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ SC นะครับ เพราะว่าเคยมีคนคนนึงครับที่เขาเคยเข้ามาเรียนนะครับ ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่ารู้สึกผิดหวังกับทุกคนรอบตัว รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยทำร้ายเขา ทุกคน toxic ใส่เขา ทุกคนทำไม่ดีต่อเขา เขารู้สึกตัวเองเป็นเหยื่อครับ หลังจากที่เขาได้เรียนคอร์สเนี่ยเขาจะรู้ว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่เขา เขาสามารถควบคุมได้หมด เขาสามารถให้ข้อสรุปต่อเหตุการณ์ทำให้เขาแบบไม่รู้สึกเศร้าหรือไม่รู้สึกโกรธครับ พอเรียนไปนานๆเขาจะรู้ว่าเออจริงๆแล้วทุกอย่างมันเป็นเหตุเป็นผลกัน มันมีเหตุและผลที่ถูกต้อง ถ้าเมื่อไหร่เราเศร้า ถ้าเมื่อไหร่เราโกรธ นั่นหมายความว่าเราให้ข้อสรุปที่มันไม่ถูกต้องอยู่ เราไม่มีสิทธิ์ไปเปลี่ยนใคร เราเปลี่ยนแค่ตัวเอง เราก็จะมีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับเริ่มต้นที่รับผิดชอบตัวเองแล้วคุณจะเริ่มใช้ชีวิตแบบมีศักยภาพแล้วก็มีความสุขนะครับ รักและห่วงใย สวัสดีครับ